โอ้มาครับพี่น้องวันนี้พามาเบิ่งอันนี้ ทักเพิ่นได้ถ่ายไว้ถ่ายเลยเพิ่นนอนรับนะโอ้ผมพามาเบิ่งอันนี้ครับ ของใหญ่ครับ พี่น้องแท็กน้ำวะ ใหญ่ขนาดเลย โอ้ สุดยอดครับ ใส่หางโรเบตมานะครับ โอ้ใหญ่ขนาดครับพี่น้อง กระทรวงอะไรก็ไม่รู้ ใส่ใหญ่มากขนาดครับ นี่ครับ โอ้ยังใหญ่เลย เบิ่งเลยครับครับพี่น้อง นี่มีไฟถ่ายนำด้วยครับ ของยืดลงมาอู้ใหญ่เลย ผมก็บ่เคยพ่อเคยเห็นนะครับ ผ่านมาผมเลยถ่ายเบิ่ง เบิ่งผู้พี่น้อง โอ้ ใส่หางโรเบิร์ตสามเผามาครับ หางเงาเลยอยู่ดีลากครับ แหม ยังใหญ่เลยครับจักอย่างเด้อ เอียงนะ ทรัพยากรน้ำบาดาลและสิ่งแวดล้อมอะไรก็ไม่รู้ในนี้ฮะ นะน่าจะแท่งน้ำครับ อู้ย นี่ครับผม อย่างใหญ่เลย จากหมื่นลิตรนี่ครับ มีไผ่หูซอยบอกเนี่ย คอมเมนต์บอกนะครับ กี่หมื่นลิตรช่วยบอกหน่อยครับ ใหญ่ขนาดผมก็บ่เคยพอกัน ใส่หาง สามเผามาครับ อันนี้เป็นบันไดใส่มาครับ อันนี้ใส่ท่อคาดถึงครับ อย่างใหญ่เลย ลากด้วยยูดี โอ้ ถ่ายปกเขานึงครับ โอ้ ทีเด็ดเลยครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ ถ่ายรูปครับ โบเช ใหญ่ขนาดเลย นี่ครับมียางสำรองนะครับสองเส้นยางใหม่ๆเลย ใครรู้ช่วยบอกทีครับ กี่หมื่นลิตร อ่า เนี่ยรถสวยครับ แกอ้อยมา โอ้ ยังใหญ่ครับยังใหญ่ ใหญ่อะไร นี่ครับสุดยอดเลย ผมก็บจักจักหมื่นลิตรจากเขาคนมา แถวใดนะครับผมแวะมาเห็นผมเลยถ่ายคลิปซื่อๆครับ นี่ สุดยอดก็คลิปนี้กลับลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับบรรยากาศยามเย็น กลับลาแล้วครับ สวัสดีครับ